สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงใหม่ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนนะครับ
ไป เจ็บแล้วโอ้ยช่วยด้วยคนนี้กันแล้วแล้วช่วยกันแล้ว
ครับคลิปนี้เป็นคลิปเหตุการณ์นาทีชีวิตที่เกิดขึ้นหลังจากที่ดินถล่มทับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองดอนแก้วในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ 11:30 นของวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยดอนแก้วเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุดินแล้วก็แผ่นปูนบนถนนเนี่ยถล่มลงมาทับร่างของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำการขุดท่อระบายน้ำใต้ดินของถนนนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำออกจนดินเนี่ยกลบทั้งตัวเลยนะฮะโดยโครงการดังกล่าวชื่อว่าโครงการหลุมขนมครกนะครับบริเวณห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็พบว่าขณะนั้นมีผู้บาดเจ็บอายุประมาณ 50 ปีนะครับช่วงแรกเนี่ยรถแบ็คโฮที่อยู่อย่างจุดเกิดเหตุแล้วก็รวมถึงคนที่อยู่จุดเกิดเหตุก็พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือนะแต่ว่าช่วยไม่ได้ก็ได้มีการแจ้งเจ้าที่กู้ภัยเข้าให้ความช่วยเหลือโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมาได้อยู่ในอาการสลึมสลือนะฮะแล้วก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลนครพิงค์กระทั่งล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมเมื่อเวลาตี 2 11 กันยายน 2568 วันนี้นะครับเพราะว่านายประเสริฐผู้บาดเจ็บเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วเนื่องจากดินที่ถล่มทับลงมานั้นส่งผลให้ลำไส้ขาดนะครับแล้วก็กระดูกเนี่ยหักทั้งตัวเลยรวมถึงกระดูกซี่โครงเนี่ย ได้มีการหักแล้วก็ไปทิ่มที่บริเวณปอดแล้วก็ม้ามส่งผลให้เสียชีวิตนะครับและหลังจากนี้จะมีการนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านดอนแก้วหมู่ที่ 2 ต่อไปนะครับตั้งคำถามกลับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าหลังจากนี้จะมีมาตรการในการดูแลเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้างเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ